อันแดง นั่นแหละ นั่นแหละ เอามา ลองกิน ลองกิน หรืออะไร เออ
มาค่ะ มาชิมด้วยกัน เปรี้ยว
อร่อย
อร่อย
อร่อยยังไง เอาอีกคำหนึ่ง เอาหมดเลย กินโชว์ เฮ้ย เป็นยังไงรสชาติ
มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยว เอาไปเก็บมา ไปดิ ไป หาเก็บ หาเก็บเด้ นี่บ่ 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 มันก็ได้ เออ นี่แดงๆ หาตรงนี้ นี่แดงๆ เออ ได้บ่ บีบๆ ดิ มันอ่อนบ่ เออ นี่แหละ เลย เด็ดเด็ดเด็ด ไปกินแบบนั้นเท่าจี นี่แดงแดงบ่ บีบเบิ่ง บีบเบิ่ง อ่อนบ่ เอาบีบเบิ่ง อ่อน อ่อนบ่ อ่อน อ่อนมาเลย นี่บ่ นี่จัง นี่บ่ ไปเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง กินได้บ่ กินได้บ่ พอยัง
นี่ค่ะ มากินสับปะรดกัน สับปะรดสดๆ จากเขา เดี๋ยวหนูผ่าก่อน
อันของใครนะ เอา ขวดแต่ของอาก่อนก็ได้ เออ นี่คือสกิลบัตร รู้จักสกิลครับ ต้องใช้สกิล เอาเลย เลย ตั้งเลย นี่นะ ปัดมัน ใส่นี่ เอาใส่ เอานะ อันแดง แดงนี่ไง ลูกไง เออ นั่นแหละ อันนั้นอ่อนบ่ บีบเลย อ่อนเอามาเลย อันไหน ถือโซ่ โอเค ทีนี้ โอ้ เอา มันกินไปดิ มัน เดี๋ยวมันเปรี้ยวหมดเลย เอา เอาปัดเนี่ย เออ ปัดหมดแล้ว เออ ดีบ่ ทำไมแจ๊ก เอาปัดให้หมดก่อน เอาไปเลย เออ เบิ่งเลยล่ะ ปัด ปัดไปก่อน เออ โอเคไหม สดๆ จากสวนนะ ก็จะเป็นเสาวรสนะครับ สดๆ จากสวนเลยนะครับ ก็นี่ครับ เป็นพุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เอาไปทานส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็มาพาตัวแสบมาทำคลิปนะครับ มาแล้ว ไปล้างมีด มีดร้อน โอ้โห ได้กินที่มือเว้ย ล้างมือดีป่ะล่ะ เอาไว้นะ เอาไว้นะ
เอาออกอีกนะ
โอ้ เบิ่งเขาก่อนละ เอาไว้นะ เดี๋ยวย้อย บ่ต้องหัน ไป พอดีนะ นะ
พอแล้ว ต้องกินหมดนะ
โอ้ บ่เหลือ
เหลือ เหลือ
ระวังมือ ตึกบ่
ไม่โดน
เออ ระวัง อุ้ย บ่โดนสังใด
อะไรเหรอ ไม่เห็น
เนี่ย ไปล้างมือ เอา แล้วก็เอานิ้ว เอามือกดไว้ เอานิ้วกดไว้อย่างนี้เด้อ ล้างมือ เราไปหาแม่ดาวผ้าพันแผลพัน นี่ ต้องทำแบบนี้ เห็นไหม
ไม่ปาดแล้ว
พอยัง ครับ สับปะรดสดๆ นะครับ จากสวนเลย จากเขาเลยครับ มีเหตุการณ์มีดบาดนิ้ว มา
ถ้าไม่พอเกลือก็ค่อยเอาเพิ่ม
สดๆ ครับ สดๆ จากสวนเลย ไป สดๆ จากสวนเลย สวนเลย
น้ำตาล
จงไว้ดิ จงไว้แล้ว
ลองกินดู น้ำตาล น้ำตาลเยอะๆ เลยนะ มันเปรี้ยวนะคะ
หยุดไปยังเลือดอ่ะ
หยุดแล้ว
บอกเลย เรื่องนี้ความลับใช่ไหม ความลับสุดยอดเลยใช่ไหม
ความลับ ถ้าไปดูคลิปก็เรียบร้อย
ร้อย ไม่เหลือ
เหลือโดนเนี่ย ตั้งจะลงคลิปด้วยเหรอ ตั้งจะลงคลิปด้วยเหรอ
หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับ ผมตั้ม วิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยวนะครับ มากับหลานสาวนะครับ ชื่อ
ปีใหม่
ชื่อจริง
ภัทธิรา จันมา
โอเค หนูจะมาทำอะไร
กินเสาวรส
เสาวรส จะกินหมดไหม
หมด
ชงก่อน
ปรุงก่อน
นี่ครับ ก็จะมีน้ำตาลนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ถ้าคนชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อย
คนชอบไม่หวานก็ใส่น้ำตาลน้อยเดียว
แม่น
นี่เกลือ
นี่เกลือ
เกลือ
เกลือ ใส่เกลือนะครับ
เค็ม
ใครชอบเค็มหน่อยๆ ก็
เค็มมาก
ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดได้ <laughs> ใช่ไหม
เค็ม ใช่เลย แต่ไม่มีพริก
ใส่ไหม เอาอย่างติดปากกว่า
อ๋อ มันเค็มอะ
นะครับ
มันเค็ม
แล้วก็คนนะครับ คนให้เข้ากัน
นามินา เอเอ วากาวากา อีอี
โอ้ย น้ำลายแตกครับ น้ำลายแตกนะครับ
โอ้ย
ครับมาฝึกหลานสาวครับหลานสาวอีกกี่ปีนะ
อีกปีเดียวเหรอ8 ขวบ
8 ขวบแล้ว
ไม่7 ขวบปีนี้ก็
7 8 9 10 11 12 13อีก6 ปี <laughs> เปิดช่องเป็นของตัวเองได้
เหรอ เออเลือดโดนตีน
เอา เลือดออกอีกเหรอ
ไม่มันอยู่ไหลแล้วมันโดนตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว
เหรอนี่แล้ว
นี่อีก
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่ง
นี่อีก อ้าวไม่เห็น
ที่เอามากินนะครับอีกส่วนหนึ่งก็กินไปแล้ว
หมดแล้วด้วย
<laughs> อีกส่วนหนึ่งก็ยังอยู่บนเถานะครับอยู่ในเถาก็ นี่ก็มาทำกินโชว์นะครับของสดๆจากสวนครับนี่ ให้หลานชิมก่อนครับ
นี่
เอาช้อนมา ช้อนมา เป็นไงครับ บอกความรู้สึกครับ
อร่อย
อร่อยเปรี้ยวไหม หวาน
หวานเค็มมากกว่า
ใช่ไหม หวานเค็มใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยว มากินด้วยกันครับนี่ อร่อยเนาะ สดชื่นครับ เสาวรสมีประโยชน์นะครับ แก้ อะไร
ไม่รู้
ทำใครที่หายากนะครับกินได้นะครับ แต่ว่ามีสรรพคุณหลายอย่างนะครับไม่ใช่ว่าจะใช้เป็นยาถ่ายหรือว่าอะไรได้อย่างเดียวนะครับก็สรรพคุณหลายอย่างเลย ก็ เดี๋ยวคืนนี้หลานคงจะ
เปรี้ยว
วิ่งเข้าห้องน้ำ <laughs> ทั้งคืนแน่ครับ
ไม่จริง
พรุ่งนี้ไม่ต้องไปโรงเรียน
ไม่จริง ไปแต่เข้าห้องน้ำอ่ะ
สดเลย
โอ้ ดู เดี๋ยวจะกินแป๊บนึงเดี๋ยวตักให้มันเยอะๆก่อน เดี๋ยวเอาน้ำออก
หมดเลยสดเลยสดถ้วยเลย
นี่
โชว์เอาไปโชว์ดิ โชว์ดิ
เอาน้อยๆก่อน
โชว์ด้วย โชว์ยกโชว์ด้วย
นี่เราจะกินให้หมดเลย
หนูจะกินคำใหญ่ๆเลย
เราจะกินคำใหญ่ๆเลย
เป็นไง อร่อยใช่ไหม แล้วกินน้ำตามทำไมอ่ะ
เค็ม
<laughs> ปรุงเองครับ ปรุงเองครับ อันนี้กับอันนี้อะไรเซฟกว่ากันเอาอีกวะอ่ะ
ไม่
เป็นอย่าง มันคนละชั้นกันแล้ว
คิดว่ามันเหมือนกันอะมันเหมือนกันอะ
ไม่เหมือนเลยใช่ไหม
มันเหมือน
เหมือนตรงไหน
มันเหมือน มันหวานเหมือนกัน
ต้องคำใหญ่ๆอย่างนี้เอา
อร่อยนะ ไม่ได้เปรี้ยวเลย
เอา เอา เป็นไง อร่อย แกล้งหลานครับ ไม่มีอะไรทำ กวนหลาน มาเด้อครับ กินนำกัน เฮ็ดจั่งใดวะ
หนูเอาหัวลงให้
บ่สิเอาให้เห็น นี่ครับ ซดทีเดียวหมดครับ นี่
ดูนะ ดูอ่านนะ มาดูใครจะหมดก่อนกัน
เดี๋ยวคราวหน้าจะทำให้ล้นถ้วย
ไม่เอา ไม่กิน
แล้วก็ซดแข่งกัน
ไม่กิน
เอา
กิน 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 กิน
เอาล้นถ้วยนี่เลย
กี่ลูกถึงจะล้นถ้วย
เสาวรสจะพอหรือเปล่า ไม่รู้
เนี่ย มือ
เดี๋ยว
กลับมาจากโรงเรียน
อาจจะได้ดูปีหน้านะครับ <laughs> ดูซดแบบล้นถ้วยนี่ครับ อาจจะถ้วยใหญ่กว่านี้ด้วย ได้ใหญ่กว่านี้ด้วย นะ เห็นไหม
มาดูใครจะซดหมดกัน
มา โชว์ไหม โอ้ แค่นั้นเอง
ไม่รู้ซด
นี่ครับ ซดหมดเลยครับ
หมดแล้ว
อร่อย
นี่ นี่ค่ะ หมดแล้ว
นี่ครับ หลอกให้กิน กินเนาะ เปรี้ยวจะตาย <laughs> เอาอีกบ่
มีเหรอ ไอ้ตั้มจะกินไหมล่ะ ไม่กินก็ไม่กิน
พอแล้วครับวันนี้
ปีหน้าจะกิน
เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปต่อไป จะทำอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
วันพรุ่งนี้
ทำอะไรคลิปต่อไป
วันพรุ่งนี้
อาจสิว่างบ่
ไม่รู้
ไปไหน ยังบ่ปิดคลิปเลย ขี้ฝุ่น เอาออก เอาถุงออก
ไม่เอาถุงวาง
เออ
วาง
แล้วสิไปไหน
ไม่
<laughs> โซกล้องหลาย <laughs> แล้วจะไปไหน หาเสาวรสอีก นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ อยู่ในสวนนะครับ แล้วในอนาคตนะครับ ผมจะทำซุ้มนะครับ ไว้ที่กลางสวนนี้นะครับ ทำเป็นซุ้มไว้นั่งทำคลิปทำอะไรในสวนนี้นะครับ เป็นไง ดีบ่
อร่อย
รสชาติ
อร่อยค่ะ
อีกจักปีสิเปิดช่อง
อีก 6 ปี คลิปนี้หนูฝากช่องอาของหนูด้วยนะคะ ชื่อช่อง
ตั้ม
ตั้ม วิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยวค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มีการกระซิบด้วยครับ <laughs> สวัสดีพร้อมกันเลย